สวัสดีค่ะ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในเรื่องหัวข้อที่ว่าผู้หญิงแบบนี้นะคะ ชีวิตมักจะเจอแต่ความสุข ก็คือว่า 7 นิสัยของผู้หญิงเก่ง คนแบบนี้มีแต่คนรักคนหลงนะคะ เขาบอกว่าลองสังเกตตัวเองและผู้หญิงเก่งหลายคนในที่ทำงาน บางคนก็เฮฮาร่าเริง มีบุคลิกเป็นผู้นำ ขณะที่บางคนอาจจะนิ่งขรึมอย่างเป็นตัวของตัวเอง เบื้องหลังความแกร่งเฉพาะตัวของสาวๆเหล่านี้มีบางสิ่งที่คล้ายคลึงกัน มาลองดูแนวทางการใช้ชีวิตของสาวเก่ง ที่คุณอาจจะอยากลองเอาไปใช้ดูบ้าง ลองมาดูกันนะคะ เขาบอกว่าข้อที่1เรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลานะคะ พวกเธอจะหมั่นเติมเต็มชีวิต มองหาอะไรใหม่ๆ เรียนรู้และลองทำ ไม่มีคำว่าน้ำเต็มแก้วสำหรับสาวๆเหล่านี้ การเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาทำให้เขากระตือรือร้นกับชีวิต แถมยังได้ค้นพบมุมมองใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เราพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นในทุกๆวันนะคะ ข้อที่2เขาบอกว่าไม่เสียเวลารอในสิ่งที่ไม่เป็นไปตามนัดหมายนะคะอ๋อนั่นสิ คุณจะรอทำไม เวลาเสียไปทำอะไรได้ตั้งเยอะ เพราะในชีวิตของสาวๆอย่างเรามีอะไรที่สร้างสรรค์ให้ทำมากมาย อาจจะเป็นไปได้ นอนให้เต็มตื่นอีกสักชั่วโมง ยังมีประโยชน์กว่าการมานั่งรอสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะ จริงไหมคะ เพราะเราในหัวเรามีแผนจะต้องทำอะไรอีกต้องเยอะแยะ ข้อที่3เขาบอกว่าพวกเธอไม่ได้เพอร์เฟกต์นี่อาจจะเป็นความเข้าใจผิดใหญ่หลวงที่สุดที่คนทั่วไปคิดว่าพวกเธอเป็นสาวเก่ง ไม่ใช่หุ่นยนต์ พวกเธอมีความรู้สึกอาจจะเหวี่ยงได้เวลาโมโหจัดๆ แน่ละทำผิดพลาดได้ แต่ก็ไม่ได้หยุดเรียนรู้ในสิ่งที่อยากและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพราะแบบนี้ไงพวกเธอเลยยังดูแพงและไม่ตกเทรนกับเขาง่ายๆ ข้อที่4นะคะเขาบอกว่าคิดบวกเก่งรักตัวเองเป็นนะคะ สาวเก่งส่วนใหญ่เป็นประเภทที่มักจะปะทะกับปัญหาซึ่งหน้า ดังนั้นการคิดบวกจึงสำคัญกับพวกเธอมากๆ เพราะมันทำให้ไม่ท้อในช่วงเวลาที่มืดแปดด้าน ช่วยให้เรามีสติมองรอบ อย่าง มองอะไรอย่างรอบด้านและหาทางแก้ปัญหาได้อย่างชาญฉลาด ลองคิดบวก แทนคิดลบ แล้วเราจะหัวเราะง่ายขึ้น โกรธเคืองหลายๆสิ่งในชีวิตน้อยลงนะคะ ข้อที่ 5 เขาบอกว่าดูแลตัวเองได้ พวกเธอดูแลตัวเองได้แน่นอนนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นworking woman เกินไปนะคะ สาวเก่งก็มีมุมอ่อนแอ มีสิ่งที่ฝึกยังไงก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน เช่นบางคนทำกับข้าวไม่เก่ง บางคนไม่เอาเรื่องงานบ้านเลย ที่เขาเรียกกันว่าจุดอ่อน แต่พวกเธอเหล่านั้นมักจะมีทางออกเสมอ เก่งเรื่องหาเคล็ดลับ เก่งเรื่องแก้ปัญหา และผ่านมันไปได้ชิวๆ หลายคนเลยเผลอคิดว่าพวกเธอ perfect ไง ข้อที่ 6 ไม่เอาความรู้สึกตัวเองไปผูกไว้กับใครมากเกินไปนะคะ Don't care too much เพราะว่าพวกเธอรู้ว่ามันคงจะเจ็บปวดหากมีบางสิ่งที่เปลี่ยนไปหรือไม่เป็นไปตามที่คิด เราไม่สามารถคาดเดาหรือเปลี่ยนแปลงใครได้เสมอไป แต่สิ่งที่เราเปลี่ยนได้แน่ๆ ก็คือความรู้สึกของตัวเอง แนวทางการใช้ชีวิตแบบนี้คือการสร้างภูมิคุ้มกันทางความรู้สึกให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ ข้อที่ 7 ตั้งใจแน่วแน่ในสิ่งที่ตัวเองทำ พวกเธอมีจุดมุ่งหมายที่มั่นคงนะคะ และตั้งใจทำเต็มที่ ใส่ให้สุดไม่หยุด หากไม่สำเร็จนี่แหละผู้หญิงเก่งที่เอามาเป็นแบบอย่างนะคะ ผู้หญิงสมัยนี้จินก็เชื่อว่าเก่งกว่าผู้ชายเนี่ยเยอะมากนะคะ แล้วก็ผู้หญิงเก่งบางคนก็จะไม่แคร์ความรู้สึกของผู้ชาย หรือว่าไม่แคร์ความรู้สึกของใครอะไรประมาณนี้จินก็เห็นมาเยอะนะคะ ยังไงแล้วก็คือการเป็นผู้หญิงเก่งก็เป็นสิ่งที่ดี แต่เราก็ต้องเป็นผู้หญิงเก่งที่พอสมควรนะคะ ในที่นี้หมายถึงว่าเราก็ควรที่จะเป็นตัวของตัวเองนะคะ นั่นแหละดีที่สุดนะคะ ยังไงแล้วคลิปนี้จินขอจบแต่เพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย